สำหรับเมนูวันนี้นะคะ เป็นเมนูลาเต้เย็นค่ะ ที่ร้านของเรานะคะ ก็จะสกัดกาแฟ สิบแปด กรัมนะคะ เพราะว่าเครื่องมันมีขนาดเล็ก แต่ด้วยความที่เครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง home use เนี่ย เทคนิคจะทำให้กาแฟเข้มข้นเหมือนเครื่อง commercial ก็คือเราต้องบดผงกาแฟให้เล็กลงนะคะ แล้วก็ tamp หรือว่าอัดให้แน่นขึ้นเนาะ ต่อไปเนี่ย เราอาจจะใช้ตาชั่งนะคะ ในการชั่งตวงทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นนมข้นหวานหรือว่านมข้นจืดแล้วก็นมสดนะคะ นมที่ร้านนะคะ ก็จะใช้นมเมจินมวัวแท้ ซึ่งลาเต้เย็นสูตรเนี้ยเป็นสูตรของคนไทยเนาะ ต้องบอกเลยว่ามันผิดหลักสากลที่เขากินทั่วไปนะ สำหรับใครที่อยากกินตามหลักสากลนะคะ ก็สามารถ ติ๊กได้เลยว่าให้เลือกแบบสูตร เอ่อ เอส ซี เอ นะคะ เพื่อจะได้กินสูตรที่เป็นไซรัปแทนนมข้นนะคะ แต่ถ้าเป็นสูตรของคนไทยเนี่ย เราก็จะชอบความหวานความมันความนัวเนาะ ก็จะมีการใช้นมข้นหวานแล้วก็นมข้นจืดแทนลงไปนะคะ อันนี้นะคะเป็นแก้วที่เราไม่ได้แยกน้ำไปนะคะ ปกติออเดอร์ ไลน์แมน เราจะแยกน้ำให้ทุกแก้วนะคะ